เราอยู่ในเกมเอาชีวิตรอดนะครับ ล่า monster จับมาเลี้ยงได้นะ แนวเดียวกับ Palworld นะครับ เลือกทรงผมก่อนเอาทรงนี้แหละ สีอะไรดี สีแดง สีเขียว เลือก Amikin ก็น่าจะเป็นพืชน้ำแล้วก็ไฟใช่ไหม ไฟ อันนี้ตัวน้ำ อันนี้พืช เอาไฟ ไป กดจับ ตาม เดินตามเราไหมเดินตาม เปิดโหมดก่อสร้าง ตรงนี้สามารถสร้างพวกขวานพลั่วได้นะครับ แล้วก็ผ้า มีเวลาคูลดาวน์อยู่ มีเทคโนโลยีนะมาให้เราครับนะ ปลดล็อกไปตามระดับเลเวลนะครับ สูงสุดตอนนี้เลเวล 40 มีอาวุธเป็นดาบ เป็นหอก ธนูนะครับ ไรเฟิล มีปืนด้วย ปืนเลเวล 37 เนี่ย ปืนเลเวลต่ำๆก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวเราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะ มีกระบอง อันนี้อะไร อันนี้สร้างพวกโต๊ะคราฟ อันนี้คือ Amikin เหมือนเป็น monster ของเรา จับได้ 25 ตัว อาจจะขยายได้มากกว่านี้ ตัดต้นไม้ 3 ต้น ต้นไม้อยู่ไหน มันจะงอกใหม่ไหม เก็บอะไรอ่ะ เก็บเศษโลหะ เศษโลหะอยู่ไหนนี่เหรอ เราต้องมีเหมือน อามีไดนะครับ ไอตัวจับ เดี๋ยวเขาคงสอนวิธีละ หรือคราฟเอา เก็บ ทำตาม quest ไปก่อน มี minimap บอกนะครับ ว่า สีแดงนี่เราน่าจะสู้ไม่ไหวใช่ไหม สีแดงเป็นโจมตี อัตโนมัตินะครับ ถ้าเราเข้าไปใกล้ มานี่ มานี่ กลับมา กลับมา สร้างโต๊ะประดิษฐ์อุปกรณ์ สร้างกระบอง แล้วก็สวมใส่ โต๊ะอุปกรณ์ อ๋อ มันมีเพศ ของ monster ด้วยนะครับ Amikin ใช่ไหม มันเรียกว่า Amikin Amikin เพศหญิงกับเพศชาย อาจจะมีระบบผสมพันธุ์ด้วยนะ พวกนี้ต้อง up level ไปก่อน อันนี้เขาจะสอนเรา ล่าละ จับเหมียว อิงเกิลเหรอ ตัวไหน ตัวนี้เหรอ อ๋อ ตัวนี้ มีโอกาส 10% ในการจับ เหมียววิงเกิล ตอนนี้ 74 แล้ว เพราะว่าเลือดมันลด 100% สนุกดีเหมือนกันนะครับ ใครที่ชอบเกมแนว Palworld เนาะ ลองโหลดมาเล่นกันได้ ตัวเกมมีภาษาไทยด้วย แต่ไม่รู้ว่าออนไลน์ไหมนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า